เอาเด็กๆวันนี้จะมาเล่นอะไร
เต้น
มอญซ่อนผ้าเหรอ
ว้าว
เขาเล่นกันยังไงอ่ะ
ไว้ตดทำไมเนี่ย
เหรอเล่นยังไง
นั่งกันเป็น
นั่งกันเป็นวง ไหนไหนเล่นเล่นยังไง
วาง
เล่นให้เพื่อนๆดูซิเล่นยังไงเป็นลิง ลิงเกาะต้นไม้ เอานั่งวงกลมนั่งวงกลม
โอเค
เอานั่งวงกลมเร็วๆ
อ่ะวงกลม
เอาพี่ใครใครใครเป็นก่อน
ไม่พี่
พี่ไม้เหรอ
ไปลองไป
เอาใครเราร้องเพลงหรือยัง
คือต้องไปเอ่อ เอ่อวิ่งรอบวงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหนูเอา
เขา เขาเป็น
เอานั่งวงกลมสิ
วิ่งรอบวง มานี่มานี่เร็ว
เอาของขวัญไปไหน
ต้องร้องเพลงด้วยใช่ไหมแท็ก
ใช่ มาบ้านบ้านตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไป
ร้อนร้อน
นี่ฉันจะตีก้นเธอ มาแล้วนั่ง ตรงนั้นหนูนั่งตรงนั้น ไม่เอา หมุนหมุนหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องขวัญก่อนรอน้องขวัญก่อน
โอ้ยนี่นั่ง
เอาอันเดียว
เอานั่งเอาเดียวพอ เอา ร้องสิ
บ้านบ้านตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ไอ้แดง พี่ดาวมานั่ง พี่บอลต้อน
บ้านตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
มานั่งนี่ ซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ก้น เอาไม่วางผ้า นั่ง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  มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่น
ไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ขวัญ บัว บัวมานั่งเขาหอมานั่งหอมานั่งแทนผู้ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ธิดา มอนซ่อนผ้าตุ๊กตา
เอานั่ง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 
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่น
ไปนี่ฉันจะตี
ก้นเธอแท็กข้างหลัง ธิดามานั่งพี่แท็ก มานั่งที่ของพี่แท็ก
อ้าวพอแล้วพอแล้วเล่นให้ท่านผู้ชมพอแล้วทีนี้เอามาลาท่านผู้ชมก่อนแล้วเร็ว เอาลาท่านผู้ชมหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
เล่นได้เล่น